บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ทุกคนเนี่ย มีทรัพย์สินติดตัวไว้ บางทีก็มากบางทีก็อาจจะน้อย ก็ จำนวนหนึ่งนะครับที่เวลาสิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรติดตัวเอาไว้ นอกจากมีอะไรล่ะเครื่องใช้ไม้สอยประจำตัวนิดๆหน่อยๆ นะครับ แต่ก็มีอีกจำนวนมากที่อยู่ในฐานะปานกลางก็มีทรัพย์สินอะไรเล็กๆน้อยๆ ที่อยู่ในกรรมสิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็จำนวนไม่ใช่น้อยเลยพี่น้องที่ มีทรัพย์สิน ที่อยู่ในการครอบครองอยู่ในกรรมสิทธิ์ของตนเอง เรื่องนี้ ท่านนบีกล่าวเอาไว้ เรื่องนี้ท่านนบีสอนผู้ศรัทธาทั้งหลาย ให้ เอาใจใส่ต่อการ สั่งเสียในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของหนี้สิน ในเรื่องอะไรอะไรที่เกี่ยวข้องกับวัตถุทางดุนยา ท่านนบีสั่งเอาไว้ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของผู้ศรัทธาอีกเรื่องหนึ่งที่ เราควรที่จะต้องเอาใจใส่ที่จะปฏิบัติตามคำสอนคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ พี่น้องครับ คนที่ เวลาอายุมากๆแล้วเนี่ย ก็ถ้าหากว่ามีทรัพย์สินอะไรบางประการ จะต้องคิดวางแผนนะครับกับทรัพย์สินของตนเองที่มีอยู่ คนที่เตรียมตัวอย่างนี้แสดงว่ารู้แล้วแหละว่าเวลาแห่งความตายเนี่ยใกล้เข้ามาแล้ว อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะพี่น้องผมขอได้ชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบเนี่ยเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเลย ลงวันที่ก่อนจะเขียนคำสั่งเสียตรงนี้ บิสมิลลาห์ด้วยนามของอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ก็คือสรรเสริญต่ออัลลอฮ์แล้วก็อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดศอลาวาตให้แก่ท่านนบีแล้วก็เขียนเลย ข้าพเจ้าชื่อนี้ชื่อนี้ แล้วก็มีทรัพย์สินที่ขอให้ทายาททุกคนจัดการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้น้อยที่สุดให้เขียนคำสั่งเสียว่า ให้ทายาททั้งหมดนั้น อะไรล่ะ จัดการกับมรดกของข้าพเจ้า ตามกฎเกณฑ์แห่งการแบ่งมรดก ที่อยู่ในบัญญัติแห่งอิสลามในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเสียอย่างนี้เลยให้จัดการมรดกแบ่งมรดกไปตามหลักการแห่งอิสลาม ท่านพี่น้องครับ เรื่องนี้อย่าคิดว่าไม่เป็นเรื่องที่ไม่สำคัญนะ เป็นเรื่องที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งนะ คนที่เอาใจใส่ในเรื่องนี้เขียนคำสั่งเสียเอาไว้เกี่ยวกับทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่เนี่ยนะ เป็นสภาพหนึ่งที่อัลลอฮ์จะรับดุอาของคนคนนี้ เขียนคำสั่งเสีย มีหลายสภาพนะที่เป็นรายละเอียด <coughs> ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอก เช่น คนที่เป็นหนี้เป็นสินกันเนี่ยให้มีการบันทึกเอาไว้ตรงนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รักมากคนทำแบบนี้อัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของเขา คนที่มีทรัพย์สิน เขียนบันทึกเอาไว้เป็นคำสั่งเสีย นะครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่เขียนคำสั่งเสียเนี่ยนะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งเอาละไม่ได้บาปอะไรแต่ว่าความดีงามต่างๆที่จะได้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะลดน้อยลงไป ในคำสั่งเสียเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวนำเสนอหะดีษให้พี่น้องได้รับทราบก่อนและเดี๋ยวจะอธิบายให้พี่น้องฟังว่าการสั่งเสียเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับการดำเนินชีวิตของเราอย่างไรบ้างนะครับ อันอับดุลลาฮิบนุอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล มาฮักกุอิมริอินมุสลิมินละฮูชัยอุนยูซีบิฮิ ยะบีตุไลละตัยนิอิลลาวะวะซียะตุฮูอินดะฮูมักตูบะห์ หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรี ท่านอับดุลลอฮิบนุอุมัร ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มุสลิมคนใดก็ตามที่มีสิทธิแห่งทรัพย์สิน นะครับที่จะต้องสั่งเสียเนี่ย เขาจะไม่ปล่อยมันไว้เกิน2 คืนโดยที่ไม่มีการสั่งเสียในสิทธิแห่งทรัพย์สินดังกล่าว นอกจากคำสั่งเสียตรงนั้นจะถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรที่หัวนอนของเขา บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับว่าสิทธิตรงนี้มีอยู่ทรัพย์สินมีอยู่ เอาละไม่ต้องการให้ใครได้รับอย่างน้อยๆเขียนคำสั่งเสียไว้ว่า สิทธิที่มีอยู่ทางด้านทรัพย์สินนี่นะขอให้แบ่งไปตามกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ ดีที่สุดพี่น้อง ไม่ต้องห่วงเลยว่าใครจะได้น้อยใครจะได้มากใครจะได้ขนาดนั้นขนาดนี้ อัลลอฮ์เนี่ย พระองค์ได้สร้างมนุษย์ ได้สร้างวิถีชีวิต ได้กำหนด อะไรนะเขาเรียกว่าธรรมชาติแห่งความต้องการธรรมชาติทางอารมณ์ของมนุษย์ อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงกำหนดในเรื่องของทรัพย์สิน เราไม่ต้องไปกำหนดไม่ต้องไปอะไรนะจัดการแทนอัลลอฮ์นั่นแหละดีที่สุด ทรัพย์สินมีเท่าไหร่แบ่งไปตามกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์อัลลอฮฺอักบัรดีที่สุดแต่ก็อนุญาตนะ ก่อนจะตายเนี่ยให้แบ่งไปก่อน แบ่งอะไรแหละอันนั้นไม่เรียกว่าแบ่งมรดกนะเขาเรียกว่าเป็นการจัดการกับทรัพย์สิน โดยเสน่หาคนนั้นได้เท่านี้คนนี้ได้เท่านี้ลูกคนโตมีงานทำแล้วเอาไปน้อยหน่อยลูกคนสุดท้องยังอยู่ป.4 อยู่แล้วเอาไปมากนิดนึงอะไรต่างๆอันนี้เป็นการจัดการกับทรัพย์สินโดยเสน่หาเอาละทำได้ศาสนาอนุมัติให้ทำได้ แต่ก็จะต้องถูกสอบสวนในเรื่องของความยุติธรรม เรานี่แหละถูกสอบสวนในเรื่องของความยุติธรรม แต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วพี่น้อง ผมว่าถ้าเราจะเขียนคำสั่งเสียเอาไว้ นะครับเป็นพินัยกรรมหรือเป็นคำสั่งเสียที่ชัดเจนเลยมีลายลักษณ์อักษร มีพยานรับรู้เอาไว้เพื่อที่จะให้มีการแบ่งมรดกไปตามหลักการอิสลามดีที่สุด ถ้าจะมีอะไรที่นอกเหนือจากนั้นระบุเอาไว้ เช่นขอสั่งเสียว่า หลังจากที่ข้าพเจ้าเสียชีวิตไปแล้วให้ทายาทเอาทรัพย์สินของข้าพเจ้านี่จำนวนหนึ่ง 200,000 500,000 เอาไปให้เป็นค่าใช้จ่ายของโรงเรียนนี้ เอาไปเป็นทุนเด็กกำพร้าของโรงเรียนนี้เอาไปใช้จ่ายในการเผยแผ่ศาสนาของสถานีโทรทัศน์นี่สมมติอย่างนี้นะ เป็นเรื่องของการสั่งเสียที่จะต้องดูด้วยว่ามันต้องไม่เกิน1/3ของทรัพย์สินทั้งหมดที่เรามีอยู่ ที่เหลือให้แบ่งไปตามกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ว่าในเรื่องของการแบ่งมรดกให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดก ถ้าเขียนคำสั่งเสียตรงนี้เอาไว้เนี่ยพี่น้อง หนึ่งได้เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะท่านนบีนั้นเน้นหนักให้สั่งเสีย เกี่ยวกับทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยนะเป็นลายลักษณ์อักษร ท่านนบีเน้นหนักเอาไว้ตรงนี้ สอง การสั่งเสียในเรื่อง ที่มันจำเป็น เกี่ยวกับภาระที่เป็นหนี้สินเนี่ยเป็นคำสั่งเสียที่จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติ เพราะหนี้สินที่เรามีอยู่เนี่ย มีเท่าไหร่มีกับใครบ้าง ควรอย่างยิ่งที่จะต้องเขียนเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเลย ย่อมีหนี้สินกับคนนี้นะ 7,000 นะ แล้วก็คนที่เชียงใหม่อีก 8,500 นะสมมติอย่างนี้เขียนไว้แล้วเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งนะที่เราเขียนเอาไว้เพื่อที่จะให้บรรดาทายาทนั้น ช่วยกัน ที่จะปลดเปลื้อง สิ่งต่างๆตรงนี้ออกไปจากความรับผิดชอบของคนที่เป็นลูกหนี้คือเราเนี่ยเป็นลูกหนี้เขา ผมเห็นว่า บางทีเนี่ย หลังจากที่ผู้ตายตายไปแล้วไอ้วันที่จะมาละหมาดก่อนจะละหมาดก็พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายอายอฉันนี่นะถ้ามีภาระทางหนี้สินกับใครก็ตามแต่ขอให้มาติดต่อคนนั้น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 อ้าวบางทีไปติดต่อแล้วมันก็ไม่มีพยานไม่มีหลักฐานอะไรเอาอีกแล้วก็ทะเลาะกันแบบมั่วกันไปหมด อย่างเงี้ย มันเป็นการทำไม่ถูกต้อง สังเกตดูไหม ประวัติศาสตร์ของท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ในขณะที่ท่าน ถูกลอบสังหารตอนนั้น อยู่ในละหมาดซุบฮี ท่านถูกแทงจากทางด้านหลัง ทะลุมาทางข้างหน้า ในรายงานหะดีษบอกว่ากินน้ำนมไปเนี่ยไหลออกทางท้อง กินน้ำองุ่นไปเนี่ยไหลออกทางท้องเพราะอะไรอ่ะ แทงนะครับดาบอันใหญ่แทงทะลุหลังจากทางหลังมาข้างหน้าก็เพราะ แตก นะครับ กินน้ำไปกินอะไรไปไหลออกทางท้อง ประชาชนรู้เลยว่าอุมัรนั้นเป็นไมยิตเป็นไมยัตแล้วนะแปลว่าใกล้จะตายมากแล้ว อุมัรยังไม่ตาย หลังจากนั้นเรียกท่านอับดุลลอฮ์ที่เป็นลูกชายมา ไปดูนะลูกนะ พ่อเนี่ยมีหนี้สินกับคนนี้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  ไปดูซิว่าทรัพย์สินของพ่อเนี่ยที่มีเหลืออยู่เนี่ย ใช้หนี้สินเนี่ยพอไหม แล้วก็ไปดูถ้าเกิดมันใช้ไม่พอนะลูกไปขอความช่วยเหลือจากตระกูลนี้นะจากพี่ป้านาอาคนนั้นคนนี้นะอุมัรสั่งเรื่องหนี้สินเป็นเรื่องแรกอัลลอฮุอักบัร เห็นไหมเพราะอะไรล่ะ เพราะท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรู้ดีว่ามันเป็นคำสั่งเสียที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับเอาไว้ เรื่องหนี้สินจึงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ตายแล้ว สบายเลยไม่ต้องยุ่งแล้วลูกหลานจะได้ไม่ลำบากก็เชิดไปซะเลย แล้วกฎหมายเมืองไทยก็เอาอะไรไม่ได้พอตายแล้วไปตามหนี้ตามสินไม่ได้ แต่หลักการอิสลามไม่พ้นนะ ภาระทางหนี้สินไม่พ้นแค่ความตายนะวันกิยามะห์เจอกัน วันกิยามะห์นี่จะต้องชดใช้อย่างแน่นอน ดังนั้น คำสั่งเสียเกี่ยวกับ เรื่องของทรัพย์สิน คำสั่งเสียเกี่ยวกับเรื่องของภาระทางหนี้สิน พ่อเป็นเจ้าหนี้ของคนนี้นะลูกหนี้เป็นนี่เป็นนี่นี่ไปดู เขียนคำสั่งเสียไว้หมดเลย ถ้าพ่อนี่ไม่ได้เขียนคำสั่งเสียเอาไว้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพี่น้องครับ หลังจากนั้นเป็นยังไง หลังจากนั้น คนที่เป็นลูกหนี้ อาจจะเชิดได้ คนที่เป็นเจ้าหนี้พาหาเราและเอาหลักฐานไม่มีอาจจะได้รับการปฏิเสธจากเราก็ได้ เพราะนั้นอย่าได้สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้เกิดขึ้นภายหลังจากที่เราได้ตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้ว พอตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้วไอ้คนที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยนะ จะมาทวงหนี้แต่ว่าโอเคหลักฐานอะไรไม่มีพูดกันไว้เฉยๆไว้ใจกันเนี่ยอย่างเงี้ยผิดนะไว้ใจกันแล้วก็มาทวงกับทายาททายาทว่าไม่เห็นมีหลักฐานเลยโอ้โหไอ้คนนี้เป็นยังไงอ่ะขอดูอาสาบแช่งคนตายอีก เพราะอะไรถูกอาธรรมไงมันก็เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายกันอย่างมาก ดังนั้นท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกำชับเลยนะ ว่า มีภาระผูกพันเกี่ยวกับทรัพย์สินเรื่องอะไรบ้างเขียนคำสั่งเสียเอาไว้มีภาระผูกพันเกี่ยวกับหนี้สินเขียนคำผูกพันเอาไว้เขียนคำสั่งเสียเอาไว้ ซึ่งผู้ตายบางคนเนี่ย ผมเคยไปนั่งอ่านคำสั่งเสีย แล้วเขาก็ถามว่าคำสั่งเสียตรงนี้ถูกต้องไหม แล้วก็แก้ไขบางประการแต่มีอยู่คำสั่งเสียหนึ่งผมประทับใจมาก ถ้าผมตาย ไปในการป่วยครั้งนี้เนี่ยนะถ้าตายไปแล้วเนี่ยนะ ใครที่เป็นลูกหนี้กับผมทั้งหมดเนี่ยใครที่ผู้ใดที่เป็นมีหนี้สินกับข้าพเจ้าทั้งหมดข้าพเจ้าขอยกให้เลย อัลลอฮ์ว่าผมอ่านได้ยังขนลุก ยกให้หมดเลยผมไม่อ่านดูโอ้โห หลายแสนพี่น้อง หลายแสน ยกให้หมดเลยไม่เอาไม่ติดท่องต้องใจทั้งสิ้นเลยแต่ถ้าข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ผ่อนมาผ่อนมานะคล้ายๆไอ้ตรงผ่อนมาผ่อนมาเนี่ยผมก็เกิดมาจากตัวเองนะแต่ว่าที่เห็นตรงนั้นน่ะเห็นถึงเขาเขียนคำสั่งเสียเอาไว้เนี่ยถ้าข้าพเจ้าเสียชีวิตไป ขอยกหนี้สินให้แก่คนที่เป็นลูกหนี้ทั้งหมดเลยโอ้โหดูแล้ว จำนวนมากทีเดียว ไอ้อย่างเนี้ยต้องเขียนคำสั่งเสียเอาไว้นะ ถ้าเกิดไม่เขียนคำสั่งเสียเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการ ทำอะไรอะไรกันหลังจากนั้นที่จะเกิดความสับสนวุ่นวาย จึงเป็นหน้าที่ของเราพี่น้องครับ คนที่ป่วยหนักหรือคนที่มีทรัพย์สินโดยอายุมากๆแล้วนะถ้ามีทรัพย์สินสักส่วนหนึ่ง อย่าปล่อยให้เกิน2 คืนนบีบอกอย่าปล่อยให้เกิน2 คืนนอกจากคำสั่งเสียตรงนั้นจะถูกวางอยู่ที่หัวนอนของเขา เพราะเขาไม่รู้ว่าจะสิ้นชีวิตเมื่อไหร่ นี่เป็นหน้าที่เป็นวิถีชีวิตของผู้ศรัทธาที่จะต้องจัดการกับทรัพย์สินตรงนี้ และก็ถ้าเกิดเขียนคำสั่งเสียจัดการกับทรัพย์สินตรงนี้ทรัพย์สินตรงนี้ทั้งหมดที่เราถูกเราสั่งเสียเอาไว้เนี่ยนะแล้วก็มีการจัดการไปตามคำสั่งเสียเราได้รับผลบุญเต็มๆนะจากทรัพย์สินที่ทิ้งเอาไว้เบื้องหลังในโลกดุนยา ที่เราไม่สามารถเอาติดตัวเราไปเลยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่ชิ้นเดียว วันกิยามะห์ ไปเกิดขึ้นในโลกนั้น ในลักษณะที่แก้ผ้าแก้ผ่อนทั้งหมดเลย เดินกันไปโล่งโจ้ง รองเท้าก็ไม่มีสวมเสื้อผ้าไม่มีสวมใส่ทั้งนั้นเลยเดินกันไปโล่งโจ้งเลยไปถูกสอบสวนนะอัลลอฮ์ คิดถึงวันนั้นให้มากๆกับทรัพย์สินที่มีอยู่เราเอาไปไม่ได้เลยแล้วในที่สุดมันก็จะถูกทำลาย ถึงวันอวสานหรือวันกิยามะห์เนี่ยถูกทำลายหมดเลย จงทำทรัพย์สินที่มันถูกทิ้งเอาไว้เบื้องหลังเนี่ยให้เป็นประโยชน์ ด้วยการเขียนคำสั่งเสียเอาไว้นะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์